ครับครับดีครับโอเคก็ ที่จริงวันนี้ยอมรับว่าสำหรับผมก็ตกใจไปเร็วนิดนึงคือเห็นหัวข้อ ที่โพสต์มาล่าสุดเนี้ยไม่ค่อยตรงกับหัวข้อดั้งเดิมแต่ตอนนี้ผมเริ่มเข้าใจแล้วว่า ที่ผมจะมาแบ่งปันที่แรกผมก็นึกว่าแบ่งปันตอนต้นด้วยซ้ำไปแต่ว่าแบ่งปันตอนท้ายก็ได้นะครับคือ สิ่งที่ผมจะแบ่งปันเนี่ยมันอาจจะเป็น จุดเล็กนิดนึงในนั้นแต่มันออกมาเชิงวิชาการแล้วก็จะชวนให้พี่น้องคิดตามบ้างนะครับก็อาจจะช่วยกันแบบนั้นก็หัวข้อที่จริงที่ผมได้รับตอนนั้นก็คือว่าพระเยซูเป็นตำนานหรือความจริงแล้วผมก็ลองใส่ชื่ออังกฤษนะ Jesus Myth or Reality แล้วก็ผมก็จะพูดถึงในแนวนี้นะครับ นี่ผมเลื่อนจอได้ไหม โอเค ก่อนอื่นผมก็อาจจะแนะนำนิดนึงว่าโอเคผมก็เป็นสมาชิกนักบวชคณะเยซูอิต แต่ตอนที่ไปเรียนต่อชั้นสูงเนี่ยก็ไปเรียนทางด้านชีววิทยา และจริงๆเฉพาะทางเนี่ยเป็นด้านชีววิทยาของโรคมะเร็ง แต่ว่าอยากจะนำเสนอเรื่องที่อาจจะเราคุ้นเคยกันในภาพรวมๆมากกว่า แล้วก็ชวนให้พี่น้องคิดแบบนี้ครับ สมมติตั้งคำถามว่า ภาวะโลกร้อน นะซึ่งจริงๆมันก็เป็นส่วนหนึ่งของปรากฏการณ์ที่กว้างกว่านั้นที่มีชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ จะถามว่ามีจริงหรือ แล้วเรารู้ได้อย่างไร แล้วก็มีคำถามที่เกี่ยวข้องอีกคำถามหนึ่งคือ มนุษย์มีส่วนทำให้เกิดขึ้นด้วยหรือ และรู้ได้อย่างไร ซึ่งเอาจริงๆแล้วเรื่องนี้เป็นประเด็นร้อนและเป็นประเด็น ล่าสุดของพระศาสนาจักรอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้เอง พระสันตะปาปาฟรานซิสก็ได้ออกพระสมณลิขิตเตือนใจฉบับใหม่ ดูเหมือนว่ามีผู้ที่ตั้งชื่อไทยเอาไว้แล้วนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเวลาแปลเล่มออกมาไม่รู้จะเปลี่ยนบ้างหรือเปล่านะแต่ว่าชื่อไทยตามสื่อต่างๆของไทยก็บอกว่าชื่อว่าจงสรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้า จริงๆชื่อไทยคล้ายๆกับเอกสารอีกเล่มหนึ่งไหมที่ออกมาเมื่อ8ปีก่อนใช่ไหมครับก็เมื่อ8ปีก่อนมีเอกสารอีกฉบับหนึ่งชื่อว่า Laudato Si หรือว่า ขอสรรเสริญองค์ผู้เป็นเจ้าชื่อคล้ายๆกันแต่ว่าฉบับนี้ก็มีเนื้อหาที่ค่อนข้างจะต่อเนื่องกันแล้วก็จะมีภาษาที่อาจจะหนักแน่นรุนแรงกว่า แต่ก็กลับมาที่ประเด็นนี้แหละนะครับว่าเอาแล้วเราแน่ใจหรือว่าภาวะโลกร้อนเนี่ยมีจริง การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศมีจริงเหรอ แล้วก็เรารู้ได้อย่างไร เรา เห็น และเรา ได้ยินตามสื่อต่างๆมีมลพิษมากมาย หมีขั้วโลกกำลังไม่ค่อยมีอาหารกินไม่ค่อยมีที่อยู่ เพราะว่าน้ำแข็งละลาย เกิดไฟป่าบ่อยขึ้นบ่อยขึ้น ก็สอดคล้องกับอุณหภูมิที่สูงขึ้น แล้วก็ความแห้งแล้งที่เกิดขึ้นในบางภูมิภาค แต่ก็เกิดฝนตกอะไรมากในบางภูมิภาค แต่เรื่องแค่นี้ ทำให้บอกว่าเราอยู่ในภาวะโลกร้อนจริงหรือ เพราะว่าบางปีและบางที่ก็หนาวผิดปกติ บางที่ก็เกิดฝนตกมาก แต่บางทีก็ไม่ได้ร้อนขนาดนั้น แต่ว่ามันเป็นเรื่องของสถิติและการเก็บข้อมูลระยะยาวว่ากำลังร้อนขึ้น แต่นักวิทยาศาสตร์ก็ยังเถียงกันได้อีกนะครับว่าเอ้าสถิติบอกว่ากำลังร้อนขึ้น แต่คุณเก็บสถิติกี่ปี แล้วมันมีวัฏจักรกี่ปี ไม่ใช่ว่าช่วงนี้20-30 ปีมันจะอุ่นขึ้นหน่อยแล้วเดี๋ยวมันจะเย็นลงอีกไหม ยังมีคนเถียงนะครับ ทั้งที่จริงๆนักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่พยายามเก็บข้อมูลแล้วก็พยายามรันโมเดลต่างๆแล้วก็ค่อนข้างจะชัดเจนว่าโลกร้อนขึ้นจริงๆ แล้วก็ส่วนหนึ่งที่ทำให้โลกร้อนแล้วก็ใช้หลักทฤษฎีต่างๆอธิบายก็คือคาร์บอนไดออกไซด์ในชั้นบรรยากาศสูงขึ้นสูงขึ้น และเกือบทั้งหมดก็เกิดจากการเผาไหม้ที่เกิดจากที่มนุษย์กระทำขึ้นมานะแต่ถามว่าทุกคนเห็นอย่างนี้ด้วยกันไหม แล้วก็มีนักวิทยาศาสตร์ส่วนน้อยไม่เห็นด้วยไหม ก็ยังมีอยู่ และคนต่างๆ บางคนก็จะไม่ค่อยเข้าใจไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้นะครับ คราวนี้ ผมจะขอ พูดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นเร็วๆนี้แล้วก็เรื่องใกล้ตัวอีกอย่างหนึ่ง นี่ย้อนไปเมื่อกี่วันก่อน 3 ตุลาคม 2023 คำถามคือเกิดเหตุยิงในห้างสยามพารากอน จริงหรือและเรารู้ได้อย่างไร อันนี้แค่ชวนคิดนะ บางคนอาจจะถามว่าโอ้ยพ่อยกมาได้ยังไงเนี่ยคำถามแบบนี้ใครๆก็รู้ใช่ไหมครับก็อาจจะบอกว่าเรารู้ได้ยังไงก็มีรูปถึงขนาดนี้ใช่ไหมรูปตำรวจจับที่นั่น แล้วก็ มีกล้องวงจรปิดที่ก็จับรูปได้นะมีชายหนุ่มคนนี้พกปืนมีรูปที่เห็นเขาถือปืน มีรูปที่แสดง ความเชื่อมโยงว่าคนที่ใส่หมวกแบบนี้ใส่เสื้อแบบนี้กางเกงโผล่ออกมาแบบนี้ก็เป็นคนเดียวกันนี่แหละคนนี้เป็นมือปืนเป็นคนที่ยิงอะไรต่างๆรายละเอียดและตัวเขาเองก็พูดนะเพราะฉะนั้น เราดูได้อย่างไรในยุคปัจจุบันเรารู้ได้มีหลักฐานพอสมควรจากกล้องทั้งกล้องวงจรปิดบ้างกล้องจากโทรศัพท์มือถือใครๆก็ถ่ายรูปอย่างถ้าเรามองดู รูปทางด้านซ้ายมือก็มีคนหนึ่งกำลังถ่ายรูปนั้นอยู่ที่ตำรวจกำลังจับผู้ต้องหา แต่จริงๆก็เป็นยุคปัจจุบันใช่ไหมครับที่เรามีเทคโนโลยีแบบนี้ ถ้าเราย้อนกลับไป เมื่อ 49 ปีก่อนใช่ไหมเกือบจะครบ 50 ปี 14 ตุลาคม 1973 หรือปี 2516 เกิดอะไรขึ้นบ้าง มีคนบอกว่าเกิดการปฏิวัติ เรารู้ได้อย่างไร ที่จริงคำตอบจากคนวัยต่างๆกันก็คงได้คำตอบต่างกันใช่ไหมครับ บางคน ยังแค่ยกตัวอย่างเนอะคนที่อยู่ในประเทศไทยมาแล้ว 50 ปีขึ้นไป หรือว่าอายุสัก 60 ปีขึ้นไป น่าจะได้เห็นภาพได้ยินเหตุการณ์อะไรในสมัยนั้นแล้วนะครับ แต่คนที่อายุน้อยๆ ก็อาจจะอาศัยรูป อาศัยสิ่งที่คนเล่าต่อกันมา อาศัยข่าวหรือการระลึกถึงเป็นประจำที่ผ่านๆมา แต่ก็อีกแล้วครับ 50 ปีก่อนเริ่มมีกล้องแล้ว แต่เป็นยังไงกล้องส่วนใหญ่ยังเป็นขาวดำและ คนที่มีกล้องมีจำนวนไม่มาก เพราะฉะนั้นจำนวนรูปเหล่านี้เอาจริงๆก็ไม่ได้มีมากนัก ไม่เหมือนกับในยุคปัจจุบันนะครับ ย้อนกลับไปอีกนิดหนึ่ง สงครามโลกครั้งที่2 แล้วก็คนที่สำคัญในช่วงนั้นอดอล์ฟฮิตเลอร์เขาสมัยนั้นเกิดอะไรขึ้น อดอล์ฟฮิตเลอร์เป็นคนอย่างไรทำอะไร ใช่ไหมครับ ก็ยุคนั้นก็ยังมีภาพถ่ายอยู่เป็นภาพสี จะมีกี่ครั้งที่คนเขาถ่ายรูปอย่างเช่นด้านซ้ายมือทหารกำลังเตรียมที่จะยิงกันขนาดนั้นได้ จริงๆรูปยิ่งน้อยลงยิ่งเราย้อนกลับไปไกลขึ้น และสมัยนั้นล่ะ สมมติสมัยพระนารายณ์ใช่ไหมครับ สมัยนั้นไม่มีรูปถ่ายแล้ว มีบันทึกแล้วก็มีคนที่อ่านบันทึกนั้นได้บ้าง มีรูปวาดอยู่บ้างจากสมัยนั้น แต่เราเชื่อถือได้แค่ไหน บันทึกในสมัยนั้นเราเชื่อแค่ไหน รูปวาดนั้นสะท้อนความจริงแค่ไหน เป็นรูปที่เขาวาด จริงๆแค่ไหน พระเพทราชาเป็นใครเป็นอย่างไรใช่ไหม แต่คราวนี้ถ้าเราย้อนกลับไปอีกล่ะ ประมาณ 2,000 ปีก่อน พระเยซูเป็นใคร ที่จริงรูปนี้เป็นรูปในเชิงวิชาการที่น่าสนใจ เขาจะบอกว่ารูปทางซ้ายมือนะคนที่ไปศึกษาด้านประวัติศาสตร์จะบอกว่าน่าจะคล้ายพระเยซูจริงๆมากกว่า ส่วนรูปทางขวาเป็นรูปที่ เป็นใครนะนักเขาบอกว่าเป็นรูปที่นักล่าอาณานิคม จริงๆเขาพูดถึงง่ายๆคือชาวตะวันตกโดยรวมๆก็วาดพระเยซูให้เหมือนชาวยุโรป ธรรมดาคนหนึ่ง ผมสีอ่อนๆ สีน้ำตาลอ่อนๆมีตามีเคราแบบนั้น เป็นเหมือนชาวยุโรป แต่คนบอกว่านักวิชาการก็จะบอกว่าชาวตะวันออกกลางในแถวแถวอิสราเอลสมัยพระองค์ น่าจะมีหน้าตาคล้ายๆทางซ้ายมือมากกว่าอันนี้เริ่มมีคนที่คิดในทางประวัติศาสตร์แบบนั้น คราวนี้ก็ เมื่อกี้ในคลิปก็มีเรื่องนี้แล้วเหมือนกันนะครับคือพระวรสารเนี่ยเป็นแหล่งข้อมูลหลักของเราเกี่ยวกับพระเยซูเจ้าแต่นอกจากนั้นก็มีจดหมายนักบุญเปาโลที่กล่าวถึงพระองค์พอสมควรแล้วก็มีจดหมายอื่นๆแล้วก็งานเขียนอย่างเช่นกิจการอัครสาวกก็กล่าวถึงบ้างและอื่นๆเนาะ มีแล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับพระเยซูแค่ไหนก็คือประกาศกแล้วเขาว่าประกาศกเนี่ยในความคิดของชาวยิวกับของคริสต์ก็ต่างกันนิดนึงอย่างโมเสสชาวยิวจะบอกเป็นประกาศกเราก็จะคิดอะไรเนี้ยแต่ว่าประกาศกอิสยาห์สำคัญมากนะครับว่ากล่าวถึง พระเยซูหรือเปล่าและแค่ไหน นอกจากนั้นยังมีเรื่องของงานเขียนร่วมสมัยของอาณาจักรโรมันสมัยนั้น มีงานเขียนอื่นๆของคริสตชนยุคแรกที่ไม่ได้อยู่ในพระคัมภีร์ก็ตามแต่เป็นงานเขียนจากสมัยนั้นจะเป็นแหล่งข้อมูลได้แค่ไหนสำหรับพระเยซูแล้วก็เอามาใช้อย่างไรที่จะบอกว่าพระเยซูเป็นใครมีจริงแค่ไหน คราวนี้ ใน คลิปที่เราชมเมื่อกี้นี้ก็มาจาก แนวทางหรือแนวคิดของทางโปรเตสแตนต์มากกว่าและพี่น้องโปรเตสแตนต์เนี่ยเขาจะเน้นพระคัมภีร์เป็นแหล่งที่จะบอกเราเกี่ยวกับพระเจ้าเกี่ยวกับวิธีที่เราจะได้รอดพ้นเกี่ยวกับพระเยซูและอื่นๆเขาจะเน้นพระคัมภีร์เท่านั้นแล้วก็เรื่องของความเชื่อก็จะเป็นความเชื่อแบบนี้เท่านั้นแหละที่ทำให้เรารอดพ้นได้แล้วก็อาศัย สิ่งที่เรารู้จากพระคัมภีร์ แต่ถ้าพูดถึงพระศาสนาจักรของทางคาทอลิกเราเนี่ยก็มีประเพณีหรือมีแนวทางที่เราจะตีความพระคัมภีร์โดยอาศัยอำนาจสอนและธรรมประเพณีแล้วทั้งหมดเนี่ยจริงๆแล้วก็จะวนเป็นวัฏจักรอย่างนี้ว่าการที่เราจะตีความพระคัมภีร์แล้วก็อาศัยอำนาจสอนอาศัยธรรมประเพณีของเราแต่อำนาจสอนเองก็จะต้องสอดคล้องแล้วก็ได้ข้อมูลพื้นฐานได้แนวอะไรต่างๆจากพระคัมภีร์เหมือนกันก็จะวนเป็นลูปแบบนี้ แล้วเราเองก็จะพยายามใช้เรื่องของความเชื่อของเราบวกกับเหตุผลการใช้เหตุผลของมนุษย์เราสามารถใช้ศาสตร์แขนงต่างๆที่จะมาอธิบายหรือเข้าใจพระคัมภีร์ได้ ขอยกตัวอย่าง พระวรสารประจำวันนี้ที่เราเห็นทางซ้ายมือนะครับพระวรสารประจำวันนี้เนี่ยกล่าวถึงวิบัติใช่ไหมวิบัติแก่เมืองโคราซิน วิบัติแก่เมืองเบธไซดาถ้าเกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่เมืองไทระและไซดอนเขาจะคงจะกลับใจและอื่นๆเนาะ คือเราเนี่ยสามารถที่จะใช้ความรู้ใช้พื้นฐานอะไรต่างๆจากประวัติศาสตร์และจากวิชาการต่างๆที่เราจะมาดูว่า เมืองเบธไซดานั้นอยู่ที่ไหน เมืองโคราซินอยู่ที่ไหนสมัยนั้นเป็นอย่างไรเป็นเมืองสำคัญที่อยู่ใกล้ทะเลสาบกาลิลีเอาและเมืองคาเปอร์นาอุมที่ปกติพระเยซูจะอยู่แถวนั้นและตัดอะไรจากแถวนั้นอยู่ที่ไหนอะไรต่างๆแล้วก็ภูมิประเทศต่างๆที่จะบอกว่าพระเยซูเคยอยู่ที่ไหนเคยใช้ชีวิตอยู่ที่ไหน เราคาทอลิกเนี่ยแนวทางของเราก็คือเราพยายามที่จะใช้ศาสตร์ต่างๆที่จะช่วยให้เข้าใจพระเยซูมากยิ่งขึ้นอย่างการศึกษาเรื่องแผนที่ภูมิศาสตร์เรื่องประวัติศาสตร์อะไรต่างๆเป็นต้น แต่จริงๆก็ยังมีนักวิชาการอื่นที่ยังตั้งคำถามที่เป็นพื้นฐานจริงๆแล้วตัวอย่างนะครับที่ นักวิชาการบางคนเขาถามเลยก็คือเขาถามว่า ประโยคไหนบ้างในพระวรสารที่เป็นความจริงเอามาเป็นวรรคๆเอามาเป็นประโยคเลยประโยคไหนบ้างที่เป็นความจริงนักวิชาการคนก็ถามถึงระดับนี้ หรือบางคนเข้ามาถามแบบนี้ มีโอกาสเกิดขึ้นได้กี่เปอร์เซ็นต์ตามวิชาการตามหลักวิชาการในแต่ละประโยคอย่างเช่นสมมติประโยคที่บอกว่า เราเป็นพระเยซูตรัสว่าเราเป็นหนทางนั้นหรือเราเป็นทางนั้นความจริงและชีวิต ประโยคนี้พระเยซูมีโอกาสที่จะตรัสแค่ไหนกี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็ในเชิงวิชาการเขามีหลักการของเขาเหมือนกันนะว่าหลักของความเป็นประวัติศาสตร์ ตัวอย่างต่อไปก็คือเรื่องของพระกายและพระโลหิตในอาหารค่ำมื้อสุดท้ายในอาหารค่ำนั้นพระองค์ได้ตัดเปลี่ยนพระขนมปังและเหล้าองุ่นเป็นพระกายพระโลหิต สิ่งนี้ในทางประวัติศาสตร์ในการศึกษาแบบนี้เขาจะถือว่า น่าจะเป็นความจริงค่อนข้างสูง เนื่องจากอะไรเนื่องจากพบในพระวรสารถึง3ฉบับที่พูดถึงใกล้เคียงกันมาก และเจอในกิจการอัครสาวกอีกและเจอในจดหมายนักบุญเปาโลถึงชาวโครินธ์อีกเพราะฉะนั้นเหตุการณ์นี้น่าจะมีความสำคัญมากและมีความน่าเชื่อถือทางประวัติศาสตร์อันนี้มองในเชิงวิชาการของคนที่ศึกษาในแบบนี้ การทวีขนมปังล่ะ การทวีขนมปังเลี้ยงคน 4,000 คน 5,000 คนเจอในพระวสารครบทั้ง4ฉบับ แต่จริงๆมีบางที่ที่บอกเลี้ยง 4,000 คนบางที่ที่บอกว่าเลี้ยง 5,000 คนเราคิดอย่างไร แล้วก็จะมีความสำคัญและ เรื่องเกี่ยวกับแหล่งของพระวรสารสหทัศน์หรือ Synoptic Gospels นักบุญมาระโกลูกาและมัทธิว3ฉบับนี้ ถ้าเกิดกล่าวถึง ตรงกัน แต่ยอห์นไม่พูดถึงอาจจะมีน้ำหนักน้อยลงหน่อยถ้าไม่มีในอยู่ในจอต่างๆเขาก็จะพูดถึงและมีศึกษาถึงในทำนองนี้ แล้วบางตอนที่พบเฉพาะในพระวสารนักบุญมัทธิวและลูกาเท่านั้นเขาก็จะบอกว่ามีมาจากแหล่งพระคัมภีร์แหล่งหนึ่งที่ไม่ได้อยู่ในพระวสารนักบุญมาระโกแล้วแหล่งนี้น่าเชื่อถือแค่ไหนเป็นแหล่งรวมคำพูดของพระเยซูแต่เอามาจากไหนอะไรต่างๆก็จะมีคนวิเคราะห์แบบนี้แล้วก็ที่สุดก็มีคนบอกว่าพระวสารนักบุญยอห์นจะมีสายหนึ่งที่บอกว่าพระวสารฉบับนี้มองเน้นแต่พระเยซูเจ้าเป็นพระเจ้าแล้วมีความเป็นจริงในเชิงประวัติศาสตร์แค่ไหนบางคนก็จะบอกว่าไม่ค่อยแต่บางคนก็บอกว่าถ้ามองลึกๆลงไปพระวสารนักบุญยอห์นนี่แหละที่พูดตรงไปตรงมาที่สุดเกี่ยวกับพระเยซูน่าจะมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ก็จะมีนักวิชาการที่ถกเถียงกันในระดับนี้ แต่ถ้าเรารวมงาน วิจัยในเชิงประวัติศาสตร์ นักวิชาการเขามักจะบอกว่า สิ่งที่ค่อนข้างจะชัดเจนในประวัติศาสตร์มากกว่าอย่างอื่นมีอยู่2อย่างก็คือการรับพิธีล้างของพระเยซูเจ้าและการถูกตรึงกางเขนของพระองค์เขาจะบอกว่า2อย่างนี้ มีข้อมูลมีหลักฐาน ในพระคัมภีร์และในอื่นๆมากที่สุดและจะมีแนวคิดที่บอกว่าสิ่งที่ดูเหมือนจะน่าอายดูเหมือนจะไม่น่าใส่แต่ว่าใส่ลงไปในพระคัมภีร์นั่นแหละมีความน่าเชื่อถือมากอย่างเช่นการถูกตรึงกางเขนของพระเยซูเนี่ยเป็นเรื่องน่าอายแต่ถ้าคริสตชนยุคแรกๆได้เล่าถึงเรื่องนี้แล้วอยู่ในพระคัมภีร์ก็น่าเชื่อถือหรือการที่พระองค์ลดตัวลดพระองค์ลงไปรับศีลล้างบาปหรือรับพิธีล้างจากนักบุญยอห์นจริงๆเป็นเรื่องน่าอายแต่ว่าถ้าเกิดอยู่ในพระคัมภีร์ก็น่าเชื่อถือนะก็จะมีนักวิชาการที่เขาให้เหตุผลแบบนี้ แล้วก็มีเรื่องอื่นๆที่ก็มีความสำคัญในเชิงประวัติศาสตร์พระคัมภีร์อย่างเช่นเรื่องของความเป็นชาวยิวของพระเยซูเรื่องที่พระองค์มาจากแคว้นกาลิลีเรื่องของปีประสูติที่อยู่ก่อนคริสตกาลนิดหน่อยที่ก็มักจะบอกว่าน่าจะก่อนคริสตกาลประมาณ4ปีแต่ว่ามีบวกลบนะในเรื่องนี้แล้วก็ปีที่สิ้นพระชนม์ก็อาจจะประมาณปี30กว่าๆนิดหน่อยนะครับเรื่องเกี่ยวกับพระชนมาชีพในแคว้นกาลิลีและแคว้นยูเดียซึ่งพระองค์ได้ใช้พระชนมาชีพอยู่ใน2แคว้นนี้เป็นหลักแคว้นกาลิลีอยู่ทางเหนือแคว้นยูเดียอยู่ทางใต้คั่นด้วยแคว้นซามาเรียพระองค์เคยเดินทางผ่านเมืองซามาเรีย พระองค์พูดภาษาอาราเมอิกเป็นหลักภาษาอาราเมอิกก็จะเป็นภาษาท้องถิ่นทางเหนือนิดนึงแล้วก็ต่างจากภาษาฮีบรูพอสมควรนะแล้วก็จะมีความเป็นท้องถิ่นของทางเหนือของพระองค์อยู่บ้าง จะมีสานุศิษย์ที่ติดตามพระองค์เรื่องนี้ก็น่าเชื่อถือทางประวัติศาสตร์ในวิชาการแบบนี้การชำระพระวิหารเป็นเหตุการณ์อีกเหตุการณ์หนึ่งที่น่าเชื่อถือแล้วก็เรื่องของสานุศิษย์ ของพระองค์หลังการสิ้นพระชนม์ว่าสานุศิษย์ของพระองค์ได้ไปทำอะไรเพิ่มเติมเนื่องจากความเชื่อของพวกเขาและอื่นๆแล้วก็ถูก พิพากษาถูกตัดสินอะไรต่างๆด้วย คราวนี้ที่สำคัญสำหรับเราและก็เป็นแก่นของคริสตชนตั้งแต่ยุคแรกจนถึงยุคปัจจุบันเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องการกลับคืนพระชนมาชีพนะว่าเป็นแก่นของความเชื่อของเรา แต่เอาจริงๆเรื่องการกลับคืนพระชนมาชีพแหล่งข้อมูลทางประวัติศาสตร์แม้แต่ภายในและภายนอกเนี่ยก็ไม่ได้หนักแน่นมากนะเรื่องนี้ถ้าเรามองประวัติศาสตร์ในแง่ว่าเราต้องมีหลักฐานเชิงงานเขียนหลักฐานประกอบนู่นนี่ถ้าเราใช้เกณฑ์นั้นเนี่ยหลักฐานเอาจริงๆไม่ได้แน่นแต่อาจจะแน่นในเชิงว่าคริสตชนเชื่อเรื่องนี้จริงจังเชื่อจนยอมตายเป็นมรณสักขีเชื่อจนสืบทอดกันมากี่พันล้านคนในยุคปัจจุบันเรามองในแง่นั้นก็ได้ เพราะฉะนั้นก็ย้อนกลับมาคำถามที่อาจจะได้ ได้มาในสัปดาห์นี้นะครับคำถามที่เราได้มาว่าพระเยซูคริสต์คือใคร มีคนทั่วโลก 2,300 ล้านคนติดตามพระองค์ในพ.ศ.นี้พระองค์ยังมีตัวตนอยู่จริงหรือ ทรงชีวิตจริงหรือ แล้วก็อาจจะทิ้งท้ายนะให้เราคิดถึง พระวสารตอนหนึ่งตอนท้ายๆนะครับที่บอกว่า แล้วท่านล่ะท่านว่าเราเป็นใครก็เป็นคำถามของพระเยซูที่พระองค์คงอยากให้เราตอบคำถามนี้เองแต่ละคนครับก็ขอแบ่งปันเพียงแค่นี้นะครับแล้วก็อยากจะฟังจากพี่น้องด้วยเหมือนกัน